สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกท่านที่เป็นแฟนๆในช่องของ Smile Payakorn และสวัสดีท่านใหม่ๆที่เพิ่งจะเข้ามารับชมรับฟังกันด้วยนะคะ คลิปวิดีโอนี้นะคะเป็นการนำไพ่มาพยากรณ์ดวงชะตานะคะ เป็นช่วงของไพ่อยากจะสื่อสารอะไรกับคุณในช่วงนี้นะคะ ก็จะมีผลจากนี้ไปประมาณ สิบห้า วันนั่นเองค่ะ คลิปวิดีโอนี้เป็นคิวของชาวลัคนาราศีพิจิกนะคะ ขออนุญาตสับไพ่ให้กับชาวพิจิก แล้วก็ขออนุญาตเลือกไพ่ให้กับชาวลัคนาราศีพิจิกทั้งสิบใบเลยนะคะ ชาวพิจิกนะคะ ได้ไพ่สองดาบค่ะ สามถ้วยค่ะ อัศวินดาบนะคะ The Empress ค่ะ แปดถ้วย King of Swords นะคะ ราชาดาบ Justice นะคะ เด็กถือถ้วยค่ะ Ace of Wands นะคะ The Lover ค่ะ เปิดไพ่มาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะสำหรับชาวลัคนาราศีพิจิกนะ เรามาดูที่ความรู้สึกนึกคิดจิตใจของคุณกันก่อนนะคะ ชาวลัคนาราศีพิจิกนะคะ ในระยะนี้เนี่ย คือเหมือนกับคุณต้องเผชิญหน้ากับอะไรที่มันมันค่อนข้างหนักเหมือนกัน คุณมีปัญหาความทุกข์ใจ มีความกังวลอยู่ภายในใจ คุณมีอะไรที่คุณรู้สึกว่ามันไม่ยุติธรรมต่อตัวคุณ มันไม่ชอบมาพากลนะคะ คุณรู้สึกแบบนั้น คุณรู้สึกว่าบางอย่างเนี่ยมันควรจะไปได้ดีกว่านี้ แต่ทำไมถูกเบรก ทำไมมันหยุดอยู่แค่นี้ ทำไมมันยังไม่ไปต่อ ทำไมมันยังไม่ได้รับการ support สนับสนุน คุณยังรู้สึกคาใจอยู่ หรือมีความขุ่นข้องหมองใจอะไรบางอย่างนะคะ เพราะฉะนั้นอารมณ์ของชาวลัคนาราศีพิจิกในช่วงนี้มันจะเป็นอารมณ์ของความไม่เคลียร์ มันมีความหม่นหมองอยู่นะคะ ไม่ว่าจะเป็นใบนี้หรือใบนี้นะคะ มันยังมีความหม่นหมองอยู่ภายในใจนะ เรามาดูในเรื่องของการทำงานกันนะ สำหรับในด้านการงานค่ะ ชาวลัคนาราศีพิจิก มันเหมาะมากๆนะในช่วงนี้ที่คุณจะริเริ่มอะไรใหม่ๆ เหมาะมากๆที่คุณจะหาความรู้ใหม่ เหมาะมากที่คุณจะเริ่มจ็อบเสริมจ็อบพิเศษ ใครที่มีงานประจำทำอยู่แล้ว อยากจะอยากจะหาอาชีพเสริม อยากจะหาอาชีพเพิ่มหาได้ เริ่มได้ลงมือได้ในระยะนี้นะคะ เป็นช่วงจังหวะที่ชาวลัคนาราศีพิจิกมีการต่อสู้ดิ้นรนฝ่าฟัน หรือเป็นช่วงที่คุณต้องเผชิญหน้ากับสถานการณ์ที่มันยากอะค่ะ แล้วมันเป็นจังหวะที่เหมือนกับคุณ ต้องสู้โดยลำพังอะในบางทีนะ ต้องสู้โดยลำพังอาจจะมีคนรอบข้างช่วยเหลือบ้างแต่เขาก็เหมือนกับช่วยเหลือคุณได้ไม่มาก ถ้าเป็นในเรื่องของการงานมีอะไรต้องแก้ไข มันเหมือนกับพึ่งพาใครไม่ค่อยได้เอาอย่างนั้นดีกว่านะคะ มันดูใจร้ายใจดำเกินไปไหม <laughs> กับการที่สมัยต้องพูดแบบนี้นะคะ เหมือนกับว่าเวลาที่ชาวพิจิกเจอปัญหาทางด้านการงาน คุณพึ่งพาใครไม่ค่อยได้ มันต้องพึ่งพาตัวเอง การช่วยเหลือจากคนรอบข้างมักจะมามักจะได้มาแค่คำแนะนำ นะคะ แต่ว่าเขาไม่ได้เหมือนไม่ได้มายื่นมือช่วยเหลือ ไม่ได้เต็มที่อะไรขนาดนั้นน่ะ คุณเลยรู้สึกโดดเดี่ยวเหมือนกันนะ ในบางครั้งบางทีนะคะ ต้องเผชิญหน้าอย่างโดดเดี่ยว ตัวต่อสู้คนเดียวนะคะ คือผู้คนอาจจะหันหลังให้คุณ หรือคุณอาจจะรู้สึกว่าหันหลังให้ผู้คนก็ได้ แล้วคุณรู้สึกเหนื่อยนะ ในด้านการงาน ทำไมถึงเหนื่อย ปัญหามันเยอะ มันเจอกับสิ่งต่างๆที่มากดดันคุณเยอะพอสมควรนะคะ บางทีอาจจะเป็นคนรุ่นราวคราวเดียวกัน คนที่อยู่ในตำแหน่งคล้ายๆกันกับคุณที่คอยกลั่นแกล้งรังแกนะคะ และชาวลัคนาราศีพิจิกเองก็รู้สึกท้อในบางครั้งบางทีด้วยนะคะ ชาวลัคนาราศีพิจิก มีคนมองคุณไม่ดี มีคนคอยเพ่งเล็งจับผิด มีคนแบบ เหมือนกับว่าคอยคอยดูว่าคุณจะไปได้สักกี่น้ำอะไรประมาณนี้ เหมือนกับคอยดูความสำเร็จหรือคอยดูความล้มเหลวของคุณด้วย มันมีคนที่มาพูดดีแล้วก็ไม่ได้หวังดีตามที่เขาพูด ต้องระมัดระวังกลุ่มคนเหล่านี้เอาไว้ด้วยนะคะ ข่าวดีของชาวลัคนาราศีพิจิกในเรื่องของการทำงานก็คือจะมีคนเพศหญิงที่คอยช่วยเหลือคุณอยู่แบบลับๆ โดยที่เขาอาจจะไม่ได้เปิดเผยตัวตนออกมา หรือบางทีอาจจะเป็นคำแนะนำดีๆจากคนเพศหญิง หัวหน้างานเพศหญิงเพื่อนร่วมงานเพศหญิงคุณแม่หรือพี่สาวลักษณะนี้เป็นต้นนะคะ ที่เขาอายุมากกว่า มีอำนาจมากกว่า มีสภาวะของความเป็นผู้นำมากกว่า มาคอยช่วยเหลือเกื้อกูลคุณในเรื่องของการทำงานค่ะ เรามาดูนะคะว่าไพ่อยากจะสื่อสารอะไรเพิ่มเติมกับชาวลัคนาราศีพิจิก ในเรื่องของการงานกันบ้างนะ ไพ่อยากจะบอกอะไรคุณเพิ่มนะคะ ชาวพิจิกนะคะ ได้ไพ่ Strength ค่ะ สี่ดาบค่ะ อัศวินถ้วยค่ะ ในลักษณะของไพ่ที่คุณได้มานะคะ มันก็ค่อนข้างชัดเจนว่าจะต้องมีคนเพศหญิงเข้ามาเกี่ยวข้อง ถ้าคุณนะเป็นคนเพศหญิงเองนะคะ ช่วงนี้คุณจะต้องคอยดูแล คอยจัดการ คอยแบบวางแผน คอยบอกว่าคนนั้นต้องทำอย่างนั้น คนนี้ต้องทำอย่างนี้นะคะ คอยจู้จี้จุกจิก คอยแบบ คือคุณค่อนข้างที่จะเจ้าระเบียบมากขึ้นน่ะ ถ้าคุณเป็นคนเพศหญิงอะนะคะ ต้องการแบบปกครองคน ต้องการให้คนอยู่ในโอวาท คอยสั่งงานคนอะไรอย่างเงี้ยนะคะ คือเป็นช่วงที่แบบ คุณมีความเป็นผู้นำสูง แต่ในบางครั้งบางทีนะคะ คุณก็อาจจะ อาจจะจู้จี้จุกจิกมากเกินไปด้วยนะคะ แต่คุณสามารถที่จะสยบคนที่เคยแข็งกระด้างกับคุณให้อยู่หมัดได้นะ ชาวพิจิกเป็นแบบนั้นนะคะ แต่ถ้าคุณเป็นเพศชายนะ คุณก็จะต้องเชื่อฟังคนเพศหญิงให้มาก ก็อย่างที่สมัยบอกไปว่าจะมีคนเพศหญิงเข้ามาช่วย เอ่อ เข้ามาคอยช่วยเหลือเกื้อกูล support คุณ ซึ่งเขาอาจจะไม่ได้เปิดเผยก็ได้นะคะ และชาวลัคนาราศีพิจิกคะ มันจะเป็นช่วงที่คุณเนี่ยมีความอ่อนไหวมากนะคะ บางทีรู้สึกท้อ รู้สึกถอย รู้สึกเหนื่อย ต้องเผชิญหน้ากับปัญหานะคะ แล้วก็เป็นช่วงที่เหมือนกับมีคนคอยกลั่นแกล้ง คอยรังแก มีคนคอยแบบทำให้คุณเจอกับปัญหาทางการงานอะมันเหนื่อยไม่น้อยเลยนะ แล้วคุณต้องต่อสู้คนเดียวอะต้องต่อสู้ตามลำพังอะจริงอยู่ว่ามีคนเพศหญิงมาช่วย แต่เขาไม่ได้ออกหน้าออกตาว่าเขาช่วยไง เขาช่วยอยู่ลับๆ เขาช่วยอยู่เบื้องหลัง เขาก็ช่วยให้กำลังใจ ช่วยให้คำปรึกษาในบางเรื่องบางอย่างเท่านั้นเอง ถามว่าช่วยได้เยอะไหม มันก็ยังดีกว่าไม่มีใครช่วยใช่ไหมล่ะ แต่ว่าชาวพิจิกเองก็ยังต้องเหนื่อยในการที่จะรับมือกับทุกปัญหาเพียงคนเดียวนะคะ น้อยมากนะที่จะมีคนเข้ามาร่วมเผชิญไปกับคุณนะคะ ในช่วงนี้นะ ต้องบอกว่าในช่วงนี้นะคะ ในเรื่องของการเงินการทองกันบ้างค่ะสำหรับชาวลัคนาราศีพิจิกนะคะ ในแง่มุมของการเงินมันยังไม่ได้มีอะไรเด่นชัด สมัยจึงมองว่าคุณยังมีเงินกิน ยังมีเงินใช้ ยังมีเกณฑ์ใช้จ่ายเงินไปกับสิ่งที่คุณอยากจะใช้จ่ายนะคะ มีความพอใจในระดับหนึ่งนะ แต่คุณก็ต้องการที่จะหาอาชีพเสริมอาชีพเพิ่มอย่างที่บอกไปนั่นแหละ ในเมื่อคุณต้องการหาอาชีพเสริมอาชีพเพิ่มนั่นก็หมายความว่าคุณยังต้องการเงินนะคะ คุณมองว่าเอ้า ฉันก็มีความสามารถนี่ แล้วฉันก็หาเงินเพิ่มได้นี่ หาสิ หรือว่าบางทีเอ๊ะเงินไม่พอใช้เลยหารายได้เพิ่มหารายได้เสริมอะไรดีนะ คุณมีการใช้ความคิดไปกับด้านนี้เยอะพอสมควร เพราะฉะนั้นชาวลัคนาราศีพิจิกหลายคนหลายท่านก็จะอยู่ในสภาวะของการกระตือรือร้นที่จะหาเงินหาทองมาเพิ่มมาจุนเจือตัวเองนั่นเองนะคะ ด้วยสภาวะของเศรษฐกิจปัจจุบันเนี่ยมันค่อนข้างฝืดเคืองเนาะ ดังนั้นชาวลัคนาราศีพิจิกอาจจะต้องใช้พละกำลังเยอะ ใช้ความคิดเยอะ ใช้การแข่งขันที่ค่อนข้างสูง จะทำสิ่งนั้นก็มีคนทำแล้ว จะทำสิ่งนี้ก็มีคนทำแล้ว เอ๊ะ เอายังไงดี จะไปทำซ้ำกับเขาดีไหม หรือจะต่อยอดพัฒนาอะไรมามากกว่านั้นดีไหม คือคุณค่อนข้างใช้ความคิดเยอะมากๆนะคะ สำหรับชาวพิจิก ในเรื่องของการหาอาชีพเสริมอาชีพเพิ่มนะ เพราะว่าคุณเองก็อยากที่จะมีรายได้เพิ่มขึ้นมานั่นเองค่ะ เรามาดูไพ่เพิ่มเติมนะคะว่าไพ่อยากจะสื่อสารอะไรกับชาวลัคนาราศีพิจิก ในเรื่องของการเงินการทองนะคะ คุณได้ไพ่ The Magician ค่ะ ราชินีถ้วยค่ะ คุณได้ไพ่ หกดาบนะคะ มีอุปสรรคทางด้านการเงินอยู่นะ มันเหมือนกับว่าจะมีเงินเข้ามาก็จริง แต่มันก็มีรายจ่ายที่จะต้องจ่ายออกไปนะคะ ชาวลัคนาราศีพิจิก คุณเป็นคนฉลาด คุณเป็นคนเก่งรอบด้าน คุณเป็นคนมีความสามารถรอบรู้นะคะ ในความรอบรู้ของคุณเนี่ยลองดึงเอาทักษะหนึ่งในนั้นเอามาใช้ให้เกิดประโยชน์ เอา คือเขาเรียกว่างัดมันออกมางัดงัดมันออกมาใช้หาเงินหาทองนะคะ ไม่ว่าจะเป็นทักษะทางการพูด การสื่อสารการเจรจา ทักษะการสอน หรือคุณมีความเชี่ยวชาญในการซ่อมอะไรบางอย่างก็งัดมันออกมาได้เลยนะคะ เอามาหาเงินได้เลยนะ แล้วก็ชาวลัคนาราศีพิจิกมันมีเกณฑ์ที่คุณจะต้องใช้จ่ายเงินค่อนข้างเยอะในการจุนเจือดูแลหรือ support ใครบางคน มันต้องช่วยเหลือใครไม่รู้อะนะคะเกี่ยวกับการเงินคนในครอบครัวหรือเปล่า คนรักคู่รักของคุณหรือเปล่า หรือมีเกณฑ์ใช้เงินไปกับผู้ใหญ่หรือเด็กหรือเปล่าในช่วงนี้นะคะ คุณต้องดูแลหรือรับภาระชีวิตของใครหรือเปล่า ต้องใช้เงินไปกับผู้คนนะนะ แต่ถามว่าชาวพิจิกเต็มใจไหม คุณเต็มใจค่ะ คุณค่อนข้างใจดีค่ะ คุณค่อนข้างที่จะมีศีลธรรมมากๆเลยนะคะ คุณจะไม่ทอดทิ้งคนที่คุณรักแน่นอนนะคะ ในเรื่องของการเงินการทองแม้ว่ามันจะมีติดขัดบ้าง แต่ว่าหมุนได้นะ ยังจัดการได้นะสำหรับการเงินนะคะในแง่มุมของความรักค่ะ ชาวลัคนาราศีพิจิกได้ไพ่ The Lover มา เป็นไพ่ที่ดีมาก แล้วก็มีไพ่แบบเกี่ยวกับการเฉลิมฉลองด้วยนะคะ ไพ่ Justice นะคะ มีแบบผู้หญิงผู้ชายนะคะ มีการอุ้มเด็กตรงนี้มาด้วยนะคะ สมัยก็มองว่ามันเป็นจังหวะที่ชาวลัคนาราศีพิจิกหลายคนหลายท่านเริ่มมีความอิ่มเอมเกี่ยวกับความรักความสัมพันธ์ หลายคนได้ตกลงปลงใจแต่งงานกับคู่ที่คุณเคยคบมา ที่คุณได้คบมากันหลายปีแล้ว หรือดูใจกันมาสักระยะหนึ่งแล้ว ตกลงปลงใจได้เฉลิมฉลองมีเรื่องน่ายินดีเข้ามา มีการแบบ เอ่อได้มาแบบใช้ชีวิตร่วมกัน หรือบางคนแต่งงานแล้วก็ตามนะ อาจจะมีการอาจจะมีการวางแผนมีบุตรมีลูก มีการวางแผนในการซื้อบ้านซื้อรถ มีการวางแผนสร้างอนาคตอะไรบางอย่างร่วมกันด้วยสำหรับชาวลัคนาราศีพิจิกท่านที่โสดอยู่นะคะ จะได้เจอกับคนที่ถูกใจ มีเกณฑ์ที่คุณนะคะ จะได้เรียนรู้ศึกษาดูใจกับใครบางคน ซึ่งอาจจะมาจากคนที่อยู่ในแวดวงการทำงานเดียวกันกับคุณ หรือได้รับมาจาก ได้รู้จักคนคนนี้มาจากการแนะนำผ่านเพื่อนผ่านญาติแบบนี้เป็นต้นนะคะ เรามาดูไพ่เสริมเพิ่มเติมนะคะ ว่าไพ่ต้องการจะสื่อสารอะไรกับชาวลัคนาราศีพิจิก ในเรื่องของความรักนะคะ สองเหรียญค่ะ โอ้ สิบดาบค่ะ หกไม้นะคะ ความหมายของไพ่เนี่ยก็บอกว่าชาวพิจิกคะบางทีคุณต้องเอาใจเขามาใส่ใจเรานะ อย่าเอาแต่ใจตัวเองจนเกินไปนะคะ อ่อนบ้างหนักบ้างนะคะ หมุนเวียนความรู้สึกของตัวเองให้ดีนะคะ ไพ่สองเหรียญโผล่ขึ้นมาในเรื่องของความรักแบบนี้ต้องรู้จักปรับสมดุลของอารมณ์ให้ดีค่ะ อารมณ์คุณค่อนข้างแกว่งนะ เดี๋ยวดีเดี๋ยวร้ายขึ้นขึ้นลงลงนะคะไพ่หกไม้เนี่ยก็หมายความว่าชาวพิจิกช่วงนี้ทำงานหนักจนบางครั้งบางทีคุณและคู่ทำงานหนักทั้งคู่แล้วก็ไม่ค่อยได้มีเวลาให้กันนะคะมันอาจจะเป็นปัญหาในเรื่องของความรักความสัมพันธ์ในอนาคตได้ก็เป็นลักษณะที่ไพ่จะเตือนคุณนั่นเองนะคะว่าหาเวลาให้กันหน่อยนะ เรามาดูไพ่พระพิฆเนศกันบ้างนะคะว่าไพ่พระพิฆเนศต้องการจะสื่อสารอะไรกับชาวลัคนาราศีพิจิกเพิ่มเติมในเรื่องของความรักค่ะ คุณได้ไพ่ belonging ค่ะ Embrace ค่ะ Nurture ค่ะ เนี่ยแหละค่ะชาวพิจิกต้องโอบอุ้มคนรักให้มากนะคะต้องใกล้ชิดกันต้องให้ความอบอุ่นกันนะคะเหมือนแม่ที่โอบกอดลูกนะคะมีเวลาให้กันเยอะขึ้นก็จะดีนะคะแล้วความสุขมันก็จะมา Embrace เนี่ยก็หมายถึง ความสุขนะคะแล้วสองใบนี้ มันเป็นลักษณะของการโอบกอดทั้งคู่เลยนะคะคุณไม่ค่อยได้มีเวลาให้กันหรือเปล่าคุณไม่ค่อยได้อยู่ใกล้กันหรือเปล่าคุณต่างคนต่างทำงานหนักหรือเปล่านะคะอะไรก็ตามที่คุณเคยเผชิญมาอะไรก็ตามที่มันเป็นภาระพันธสัญญาต่างๆปล่อยมันลงบ้างก็ได้นะคะเติมเต็มความหวานให้กับคนรักคู่รักเราอย่าทำงานจนลืมว่ามีคนรักอยู่ข้างๆเรานะเราต้องให้เวลากับเขาด้วยพยายาม balance ชีวิตให้ดีนะคะนี่คือสิ่งที่ไพ่พระพิฆเนศต้องการจะสื่อสารกับชาวลัคนาราศีพิจิกนั่นเองนะคะ และทั้งหมดทั้งมวลนี้นะคะก็ถือว่าเป็นภาพรวมดวงชะตาของชาวลัคนาราศีพิจิกค่ะชาวพิจิกท่านใดที่ได้เข้ามาฟังคลิปวิดีโอนี้นะคะก็อยากจะให้คุณน้อมเอาพลังงานดีๆจากไพ่ทั้งหมดนี้ไปได้เลยนะคะสิ่งใดที่ดีน้อมรับเอาไว้นะสิ่งใดที่ไม่ดีก็ขอให้คุณพิจารณาใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังนะคะอยากจะให้ชาวลัคนาราศีพิจิกช่วยคอมเมนต์มาหน่อยเนาะว่าจะให้สมัยแนะนำเอ่อจะให้สมัยปรับปรุงในด้านใดนะคะก็แนะนำติชมกันมาได้เลยนะคะเรายินดีฟังคำแนะนำติชมจากคุณทุกคนค่ะเจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ต้องลาไปก่อนสวัสดีค่ะ